ไอ้เบิ่งโตแน่เบิ่งโตแน่จับโตนั่น
วันนี้ไปยิงหนูมา อาจสิบ่ใหญ่ อาจสิบ่น้อย จะลุกคุณยากว่ะ
38นัดเดียวหนู6ตัว
เออ มื้อนี้คือเก่าอยู่คู่คือเก่า
อีสานวะ
ที่อีสานครับ วันนี้มากินหนูครับ เฮ็ดหยังกินเนี่ยครับเฮ็ดหยังกินเนี่ย
ย่างครับย่าง
ย่างโอ้เมนูเดียวเลยแม่นบ่
หัว
กลัวต้องให้ ต้นสารคามมาเฮ็ดตัว
เข้าไอ้ต้อนลกลงมา
ลุกขึ้น ครับเด็กการลกคนหนูครับ
งัดลงคนไหว